การดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วยตัวคนเดียวนั้นเป็นเรื่องยาก ไม่ว่าจะย้ายผู้ป่วยไปทำกิจกรรมต่างๆในบ้านหรือไปขึ้นรถยนต์
แนะนำตัวช่วยใหม่ iMOVE LIFT UP ออกแบบมาช่วยผ่อนแรงให้ผู้ดูแล และช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยตัวคนเดียว iMOVE LIFT UP ช่วยให้คุณยกและย้ายผู้ป่วยไปได้ทุกที่
ไม่ว่าจะเป็นย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงนอน ย้ายผู้ป่วยไปยังเก้าอี้หรือวีลแชร์ อุปกรณ์การใช้งานประกอบด้วยคู่มือการใช้งาน รถเข็นระบบไฟฟ้า เบาะรองนั่งแบบโอบอุ้ม มือหมุนแบบแมนนวล และที่ชาร์จแบตเตอรี่ โดยโครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรง น้ำหนักเพียง 22 กิโลกรัม ซึ่งรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง 120 กิโลกรัม ฐานด้านล่างสามารถกางออกได้กว้าง แค่ดันคันโยก กรณีเข้าไปรับผู้ป่วยที่เก้าอี้ หรือรถเข็นวีลแชร์ อุปกรณ์ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สามารถปรับระดับความสูงได้ 35-78 เซนติเมตร วิธีการใช้งาน กดปุ่มสวิตช์กลาง เพื่อเปิดปิดการใช้งาน กดปุ่มสีแดง เพื่อปรับระดับอุปกรณ์ขึ้น กดปุ่มสีเขียว เพื่อปรับระดับอุปกรณ์ลง และมีมือหมุน กรณีใช้งานแบบแมนนวล มาพร้อมเบาะนั่งแบบโอบอุ้มที่สามารถสอดเข้าใต้ขาและรอบตัวผู้ป่วย โดยไม่ต้องยกตัว วิธีใช้งานเบาะนั่ง ผู้ป่วยควรอยู่ในท่านั่งก่อนใช้งาน โดยมีผู้ดูแลคอยประคองหลัง จากนั้นสอดเบาะรองนั่งจากด้านหลังของผู้ป่วย และยึดห่วงเบาะนั่งเข้ากับสลักที่วางแขนทีละจุดตามภาพดังนี้ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 จุดที่ 6 จุดที่ 7 จุดที่ 5 จุดที่ 8 เสร็จแล้วกดปุ่มสีแดง เพื่อยกตัวผู้ป่วยขึ้นได้เลยค่ะ วิธีย้ายผู้ป่วยไปยังรถยนต์ เข็นอุปกรณ์เข้าไปยังรถยนต์ คอยระวังศีรษะของผู้ป่วย เข็นอุปกรณ์เข้าไปจนสุดและล็อกล้อหน้า ซ้าย ขวา กดปุ่มสีเขียว ปรับที่นั่งลงจนชิดเบาะรถยนต์ จากนั้นเอื้อมไปปลดห่วงของเบาะนั่งออกจากสลักที่วางแขนทั้งสองข้าง สุดท้ายปลดล็อกล้อและเข็นอุปกรณ์ออกได้เลยค่ะ วิธีย้ายผู้ป่วยออกจากรถยนต์ สอดเบาะรองนั่งไปด้านหลังของผู้ป่วย เข็นอุปกรณ์เข้าไปจนสุด ล็อกล้อหน้า ซ้าย ขวา จากนั้นยึดห่วงเบาะนั่งคล้องเข้ากับสลักที่วางแขนให้ครบทุกจุด สุดท้ายกดปุ่มสีแดง ยกตัวผู้ป่วยให้ลอยขึ้นจากเบาะรถยนต์ ปลดล็อกล้อ และเข็นย้ายผู้ป่วยออกจากรถยนต์ได้เลยค่ะ วิธีการชาร์จไฟแบตเตอรี่ลิเธียม เพียงแค่ดึงสายออกจากอุปกรณ์ และดันแบตถอดออก นำแบตไปชาร์จกับไฟบ้านได้เลยค่ะ ชาร์จแบต1ครั้ง สามารถใช้งานได้นาน วิธีการพับเก็บอุปกรณ์สำหรับพกพา ยกที่วางแขนพับลงไปอีกฝั่ง และเก็บฐานด้านล่าง โดยดึงสลักขึ้น พับเก็บทีละข้าง สามารถนำใส่ท้ายรถยนต์คันเล็กได้ ให้การดูแลคนที่คุณรักง่ายขึ้น และปลอดภัยขึ้นด้วย iMOVE LIFT UP อุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยระบบไฟฟ้า
สั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ